สวัสดีครับพี่น้องหมู่เฮาชาวเหนือ วันนี้ปีใหม่เมืองเฮาวันโชควันใจนะครับขอมา ผมจะ ชวนมากินลาบกินซ่านะครับดอซอยจุก็มี เอาละครับผมจะ มากินด้วยกันเลยนะครับคือคนเนอ เอาละครับ อืม ขอมีโชคมีใจนะครับปีใหม่เมืองปีนี้ขอมี สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเลยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บครับผม
ลองกินจุสักอันแล้วบ่
นี่จุนะครับ อืม เน็ตขนาดครับผม ขอเตือนกู้คนนะครับ
น่ะย่าจะเอาขึ้นมา เออ
นี่หรอ
แม่จะแกะแล้วนะ
ตามมา
ขึ้นไปนั่งบนโซฟาแล้วย่าจะยุ่ง เอาขึ้นไปนั่งก่อนย่าจะยุ่ง
อืม
เออ ให้แม่แกะ
เอาหรอ
ต้องเพลงอะไรนะ โอเคนะ
ยอดครับ กลับไปบุกกอกนะครับ สดชื่นเนาะ
แปดโมงครึ่งออกบ้านเลยอะ เริ่มเช้าแปดโมงครึ่ง
ยอด
ไปวัดอันดับแรก
เอาพ่อกินซ่าโชว์หน่อยเหรอ
ใช้ส้มเบอร์ เนี่ย
ซ่าโชว์หน่อย
ดูนี่เนี่ยมันดำอ่ะ
อ่า ใช่นะครับ
เฮ้ยเหมือนตุ๊กตากันนะ เอ้ยเหมือนแค่เหมือนตุ๊กตาของลูกกำวันเหรอของลูกกำวันตุ๊กตาตั้งขึ้นเลย เนี่ย เนี่ย โอ้เอาตุ๊กตาเข้าไปอย่างน่ะ อ๋อ อันนี้ห้องหมาน้อย อันนี้ห้องหมา
สุดยอด
เดินมาเหรอเดินมา
สุดยอดสุดยอดสุดยอด